สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่าน มากันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มาเยี่ยมชมงานประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ นั่นก็คืองานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว ถือเป็นงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น ซึ่งได้รับการถ่ายทอดต่อเนื่องกันมานับร้อยปี จนนับได้ว่าเป็นมรดกแห่งศิลปวัฒนธรรม และจารีตประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด การทอดผ้าป่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมือง ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้มีเรือพนมพระจากวัดต่างๆ ได้เข้าร่วมในงานนี้มากมาย ถึง หนึ่งร้อยเก้า ลำเลยทีเดียวนะครับ งานประเพณีนี้ก็ได้จัดขึ้นที่ หอนาฬิกาถนนคนเดิน ครับ เราไปเดินดู ความสวยงามของเรือพนมพระของวัดต่างๆกันได้เลยนะครับ และรับชมประวัติของประเพณีชักพระกันนะครับ ประเพณีชักพระ ประเพณีลากพระ หรือประเพณีแห่พระ เป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพบมากในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นประเพณีที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปออกแห่รอบเมืองในวันหลังออกพรรษา ถือเป็นการจำลองเหตุการณ์ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยการอัญเชิญพระพุทธรูป ขึ้นประดิษฐานบนเรือพระแล้วลากไปในพื้นที่ต่างๆ ให้ชาวบ้านได้ร่วมทำบุญ มีการแห่เรือพระ ซึ่งมีอยู่สองประเภท คือเรือพระบกสำหรับแห่ทางบก และเรือพระน้ำสำหรับแห่ทางน้ำ โดยเรือจะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม สันนิษฐานว่าประเพณีชักพระน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย ตามศาสนาพราหมณ์ ซึ่งนิยมนำเอาเทวรูปออกแห่แหนในโอกาสต่างๆ เช่น การแห่เทวรูป พระอิศวร เทวรูป พระนารายณ์ เป็นต้น พุทธศาสนิกชนจึงนำแนวคิดนี้มาดัดแปลงให้สอดคล้องกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ที่เล่ากันว่า หลังจากพระพุทธองค์ทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ปราบเดียรถีย์ ณ ป่ามะม่วง กรุงสาวัตถี แล้วได้เสด็จไปจำพรรษา ณ ดาวดึงส์ เพื่อโปรดพุทธมารดา พระพุทธองค์ได้เสด็จกลับมนุษย์โลกทางบันไดทิพย์ที่พระอินทร์นิมิตถวาย ประกอบด้วยบันไดทอง บันไดเงิน และบันไดแก้ว พระพุทธองค์เสด็จมาถึงประตูนครสัตตสตร เช้าตรู่ของวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนได้หลาบกำหนดการเสด็จกลับของพระพุทธองค์จากพระโมคคัลลาต่างมารอรับเสด็จพร้อมกับเตรียมภัตตาหารไปถวายด้วย แต่เนื่องจากไม่สามารถเข้าไปถวายภัตตาหารถึงพระพุทธองค์ได้ทุกคน จึงจำเป็นต้องเอาภัตตาหารห่อใบไม้ส่งต่อๆ แต่ก็ไม่สามารถส่งได้ทันใจ จึงต้องโยนบ้างปาบ้าง เหตุการณ์นี้จึงเกิดประเพณี ห่อต้มหรือห่อปัด จากนั้นได้อัญเชิญพระพุทธองค์ขึ้นประทับบนบุษบก แห่ไปยังที่ประทับของพระองค์ ภายหลังจึงเป็นประเพณีเช่นนี้สืบต่อกันมาในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ก่อนจะถึงวันชักพระจะมีการคุมพระที่วัด คือการตีตะโพน หรือกลองเพลก่อนจะถึงวันชักพระประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เพื่อเป็นการเตือนชาวบ้านว่าจะมีการชักพระ หลังจากนั้นพระสงฆ์และชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมเรือ ถ้าเป็นการชักพระทางบก จะมีการจัดเตรียมขบวน ผู้คนจะชักพระ ชุดแต่งตัวสำหรับการลากเรือพระ หรือมีการฟ้อนรำหน้าเรือพระ หากเป็นการชักพระทางน้ำ ชาวบ้านจะเตรียมตัวตกแต่งเรือพาย สรรหาฝีพาย และเตรียมเครื่องแต่งตัว การชักพระจะเริ่มตอนเช้าตรู่ของวันออกพรรษา แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด และเริ่มชักพระเป็นวันแรก ประชาชนจะเดินทางไปวัด เพื่อนำภัตตาหารไปใส่บาตร หลังจากที่พระฉันภัตตาหารเสร็จ ชาวบ้านจะนิมนต์พระภิกษุในวัดขึ้นนั่งประจำเรือพระ แล้วชาวบ้านจะช่วยกันลากเรือพระออกจากวัดตั้งแต่เช้าตรู่ หากเป็นทางน้ำจะใช้เรือพายลาก ถ้าเป็นการชักพระทางบกจะใช้คนเดินลาก ซึ่งก่อนถึงช่วงเวลาเพล เรือพระที่ลากจะมาถึงที่ชุมนุมเรือพระ ทั้งการชักพระทางบก และการชักพระทางน้ำ เพื่อให้ประชาชนถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสามเณรที่ชุมนุมเรือพระจึงคับคั่งไปด้วยประชาชน เรือพระมีวิวัฒนาการมาจากลวน ซึ่งมีไม้ท่อนสองท่อนใหญ่ ส่วนหัวและท้ายมีรูปลักษณะคล้ายเรือ วางเคียงกันมีระยะห่างกันประมาณ สิบห้า เมตร สำหรับวางกระบะไม้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้ไม้แผ่นเรียบด้านล่าง และตีกั้นรอบๆ ทั้งสี่ด้านเพื่อบรรทุกสิ่งของต่างๆ ใช้สัตว์ชักลาก ต่อมามีการใช้ล้อเลื่อนทำรถสำหรับบุษบก ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปเพื่อชักลากทางบกบุษบกจะตั้งอยู่บนพาหะ ทำเป็นรูปเรือ หรือพญานาคเรียกกันว่า นมพระ หรือพนมพระ หากเป็นทางน้ำเรียกเรือพระ คือการเอาเรือหลายลำมาเทียบเรียงขนานผูกติดกันเป็นแพขนาดใหญ่ ประดับตกแต่งอย่างปราสาทมณฑป วิจิตรงดงาม แห่แหนมีเครื่องดนตรีประโคมไปตามทางน้ำ ทำให้เกิดประเพณีการละเล่นตามมา เช่นการเล่นเพลงเรือ การประชันปืดหรือตะโพน การประชันโพน กลอง การแข่งเรือ และการประกวดประชันอื่นๆ ตลอดจนการสร้างพระพุทธรูปขึ้นใหม่ เพื่อใช้ในการประเพณีเป็นต้น ปัจจุบันเรือพระส่วนใหญ่นิยมใช้รถกระบะ ตกแต่งด้วยโฟมแกะสลักเป็นลวดลายไทย สีสันสวยงามมาก ถ้าใครพอมีเวลาว่าง ผมก็อยากแนะนำเชิญชวนให้มาเที่ยวชม ประเพณีการชักพระที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับ และผมขอทิ้งภาพเรือพนมพระ ที่สวยๆงดงาม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ และสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ